นี้เลย
ใครจะไปเขาคิชฌกูฏตามคลิปนี้ได้เลย เรามีร้านอร่อยมาแนะนำ
ข้าวหน้าเป็ดกับหมูกรอบจ้าเราเล็งมาหลายปีแล้วร้านนี้และปีนี้เราก็ได้กิน หมูกรอบดีมากกรอบจนแบบมันเจ็บหัวตอนนี้ เคี้ยวแล้วมันเจ็บกราม สงสัยจะเดินมากเกินไป ไปลองเป็ด ย่างดีเหมาะแล้วที่เราได้แวะ น้ำซุปอร่อยหวาน หอมมาแต่ไกล อันนี้ยำกุนเชียงร้านนี้มีข้าวต้มกุ้ยด้วย น้ำยำออกหวานๆนิดเปรี้ยวๆหน่อยข้าวต้มแบบไม่ร้อนมากกำลังดีกับข้าวต้มอร่อยนะกุนเชียงอร่อยมากทำน้ำจิ้ม ไส้ดีมากไส้อร่อย อร่อยมากนี่มาแล้ว เฮ้ยบะหมี่โคตรน่ากินเลยเอาบะหมี่เกี๊ยวแห้งอีกจานนึงค่ะหมูกรอบหมูกรอบเห็นแล้วก็อดใจไหวสั่งเพิ่ม อร่อยเลยอ่ะพริกถูกแล้วที่แวะร้านนี้ ดีมากน้องเขาสั่ง <laughs> อยากกินตาม อร่อยขึ้นดีอ่ะเอาจริงถ้าไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะเพราะน้ำเป็ดอ่ะน้ำที่เราราดอร่อยราคาไม่แพงเริ่มต้นเนี่ยข้าวต้มปลา50เป็ดจานละ100จานเล็ก ครึ่งตัว230คือราคาตลาดนะไม่ได้แบบราคาเทศกาลอ่ะข้าวหน้าเป็ดเริ่มต้น50ข้าวหมูแดง50มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด50คือเอาง่ายว่าราคาเข้าถึงแล้วก็ไม่ได้น้อยเพราะอยากแวะจากปีที่แล้วแต่ปีนี้รู้สึกแบบสบายอ่ะปีนี้เราปวดขาสั่นดิกๆเลยได้ตอนลงอ่ะ นั่งรถก็สบาย
ร้านนายอ้วนเป็ดย่างแสงจันทร์ร้านตั้งอยู่หน้าคิวรถวัดพวง บรรยากาศในการขึ้นเขาสะดวกสบายมากปลอดภัยสุดๆ เดินแรก ๆ เหมือนจะเหนื่อยเดินไปเดินมากลับมีพลังซะงั้น อย่าลืมแวะทานน้ำมะตูมเติมพลังด้วยนะจ๊ะ และของที่ห้ามพลาดคือ
ของ rare item น้ำมนต์เขาคิชฌกูฏ139 บาทเอาไปบูชาที่บ้าน กลับบ้านเรารักรออยู่
ของกินรออยู่